ครับโอ้ยางอีกไกลเติบพี่น้อง คุณ แถวนี้ก็ปลูกต้นไม้กับพวก เกิดอยู่นะครับ พอมีต้นไม้เบิ่งเขียวๆอยู่นะครับผม งูตายก็มี ฮ้อนหน้าฮ้อนมันตายมองงามพี่น้อง นะครับ อากาศฮ้อนเนาะเหลืออย่างพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆ ยังมีลมอยู่ตอนนี้ หมู่บ้านโอ้ยบ่มีลมจะเป็นฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผมคนเห็นเราถือกล่องเขาก็เบิ่งเนาะ <laughs> ว่าโทรศัพท์บ่ค่อยเบิ่งเนี่ยว่าถือกล่องเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ครับใกล้ถึงสถานีรถไฟแล้วพี่น้อง ถ่ายวิวกัน พุ่นนะพี่น้องตึก หรูหราพี่น้องโอ้ยพุ่นนะเจริญรุ่งเรืองจากผู้ใดมาอยู่นะ เบิ่งดู ผมว่าคนดูไบบ่มีอยู่ดอกเพราะว่ามีแต่คนต่างชาติมาอยู่นะครับ ทั้งโรงแรมทั้งอาคารสำนักงานนะครับ คอนโดมิเนียมหรู แม่นหมดพี่น้อง นะครับ คนเห็นเนาะ คนเขาเห็นเขาถือกล่องเขาเลี้ยวเบิ่ง <laughs> เก็บภาพเป็นที่ระลึกก่อนพี่น้อง นะครับ ให้ลูกหลานได้เบิ่ง <laughs> พ่อเคยมาอยู่ดูไบ <laughs> โอ้มื้อนี้มีลมเย็นสวยๆเลย
The final destination of this train is Center Point. The next station is Sobha Realty. This is interchange station to Dubai Tram. Passengers traveling to Jumeirah Beach, please interchange to tram at Sobha Realty Metro Station.
บ้านเมืองเขาพี่น้อง ตึกสับหลาบเลย
المحطة القادمة هي شوبة العقارية. يمكنكم من خلالها الانتقال إلى
อันนี้ดูไบมารีนานะครับผม
المتجهين إلى شاطئ جميرة الانتقال إلى الترام من محطة
ตึกโตเกียวผมมาเฮ็ดเอง
العقارية.
The next station is Tram. Passengers traveling to Jumeirah Beach, please.